สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับผม ATrader และนี่คือ รายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับ ในช่วงของ Top 11 วันนี้ครับกลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งนะครับ และก็มีกิจกรรมที่จะมาถึงใน เร็วๆนี้นะครับ ก็คือกิจกรรมนี้ครับผม การท้าทายหุ่นยนต์ลูน่านะครับ ก็เพื่อนๆนะอดใจรออีก 2 วันนะ กิจกรรมนี้ก็จะให้เสื้อทีมนะฮะและสัญลักษณ์สโมสรพิเศษ แล้วก็พวกโทเค็นพวกกล่องต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องเขียวกล่องแดงกล่องฟ้านะฮะ รวมทั้ง ลาย หญ้านะฮะ ลายสนามหญ้านะเนี่ยฮะก็ต้อง เดี๋ยวอีก 2 วันนะฮะเข้ามาดูกันผมก็ ยังไม่เคยเล่นนะ เพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ใหม่นะฮะที่เปิดขึ้นมาใน Top 11 2022 นี้นะครับผม ตอนนี้ก็อัปเดตสถานการณ์หน่อยฮะแอดมิน เริ่มเปิดฤดูกาลใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 2 นะครับ ตามหลังจ่าฝูงอยู่ คือแต้มเท่ากันครับ แต่ลูกผลต่างได้เสียเนี่ย เท่ากันแต่ว่าไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปยิงในบ้านนะฮะ ไปยิงในบ้านได้น้อยกว่าแค่นั้นเองนะฮะคือจริงๆแล้วบวก4เท่ากันนะ ก็ ฤดูกาลนี้ก็มีลุ้นนะครับสำหรับทีม ที่เป็นอันดับหนึ่งนี่ก็สูสีกับแอดมินนะครับ 95% นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาดูแท็กติกแล้วครับผม งานนี้ต้องวัดกันที่แท็กติกแล้วครับผม และก็รายการแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ปีนี้แอดมินก็ได้เข้ามาเล่นในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ก็ อยู่ในกลุ่ม G นะฮะ ก็แข่งมาแล้ว 1 นัดนะครับ ก็ชนะนะฮะ รับ 3 แต้มไป อันดับ 2 ก็เป็นทีม FC Eros Ostava นะครับ Ostava นะครับ ทีมนี้ก็ ดูจากสถิติก็ไม่ธรรมดานะฮะ คือ เขามี คุณภาพเปอร์เซ็นต์ของสโมสรอยู่ที่ 103 เลยทีเดียวนะฮะ ก็ ของแข็งฮะ แต่ก็ทีมอื่นๆก็ ไม่เยอะฮะ ทีมอื่นไม่เยอะ ก็น่าจะผ่านเข้ารอบไปได้นะ แต่ก็ไม่ประมาทครับสำหรับรายการคัพนะฮะ ทีนี้ s o c k e t FC ก็ผ่านเข้ามารอบ 32 ทีมนะครับ มาเจอกับ FC Dragon Hunter นะครับ ทีมนี้ก็ถือว่าแข็งนะฮะ นี่ คุณภาพของทีมก็ คุณภาพของสโมสรก็ 102.5% เลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าแข็งเหมือนกันนะฮะก็ต้องดูกันนะว่าสกิ FC จะผ่านไปได้หรือไม่นะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันก่อนเนาะ คอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจคอมเมนต์หนึ่งนะฮะที่ผมติดค้างอยู่นะครับก็คือคุณแมนเชสเตอร์นะฮะ บอกว่า ลบเกมแล้วก็เริ่มใหม่อ่ะมันทำอย่างไงฮะสอนหน่อยนะนี่ครับนี่ครับ คุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใช้ชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแอดมินนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามามีส่วนร่วมในเกมนะครับขอบคุณมากเลยทีเดียวสำหรับคุณแมนเชสเตอร์นะ โอเค เราต้องอธิบายกันอย่างนี้ครับเวลาเราลบเกมมันจะเหลือ cache อยู่ในเกมนะฮะมันจะเหลือ cache อยู่ในเกมนะครับเพื่อนๆให้ เข้าไปที่ ก็ต้องบอกว่าอะไรนะการตั้งค่าของ มือถือนะครับมันจะมีอยู่นะฮะให้เพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่านะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าเป็น iOS นะฮะก็ต้องมาตรงนี้นะฮะ แล้วมาตรงที่การจัดการ แอปนะฮะมันจะอยู่ตรง เลื่อนลงมาเรื่อยๆมันจะมีคำว่าการจัดการแอปนะฮะนี่ครับเข้าไปเลยฮะ แล้วมันจะมี ตัวแรกเลยนะเพื่อนๆเข้าไปที่ รายการแอปนะฮะนี่ครับเห็นไหมฮะมันจะมี รายการแอปอยู่นะฮะเพื่อนๆก็ค้นหา Top 11 หลังจากลบไปแล้วมันยังเหลืออยู่นะฮะมันคือมันยังจำข้อมูล ของเราอยู่นะครับผม ก็คือว่ามันจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมดูก่อนนี่ครับ ถ้าลบไปแล้วมันก็ยังเหลือคำว่า Top 11 อยู่นะเพื่อนๆคลิกเข้าไปที่ Top 11 นะครับตรงนี้ครับให้เพื่อนกดลบตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับลบออกไปหมดเลยนะครับก็คือมันจะลบการตั้งค่าลบอะไรต่างๆนะครับ ก็จะลบออกไปหมดเลยนะแล้วเพื่อนๆค่อยไปโหลดใหม่นะฮะโหลดใหม่แล้วก็ลอง ทำการ ติดตั้งใหม่นะครับก็ น่าจะเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะครับสำหรับคุณแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คงจะ ได้ รับคำตอบนะครับ ลองไปทำดูนะครับเพราะแอดมินก็เคยใช้วิธีการนี้ก็ได้ผลมาแล้วนะครับได้ผลยังไงหรือไม่ยังไงนะครับก็กลับมาบอกกันด้วยนะฮะแล้วกลับมา แชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยครับเพราะบางทีผมเข้าใจอยู่ว่า ตอนที่เราเล่นเนี่ยบางทีมัน เขาเรียกว่าอะไรอยาก ทำใหม่เลยอ่ะเนาะก็คืออยากเริ่มทีมใหม่เลยไม่อยากไปเริ่มกับ เขาเรียกว่าไม่อยากไปเริ่มกับ ตอนที่มันมีตัวผู้เล่นที่มันแย่ๆเนาะอยากเริ่มใหม่อยากใช้วิธีการของแอดอะไรประมาณนี้นะครับก็ใช้วิธีการนี้นะ โอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณแมนเชสเตอร์นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับที่เข้ามา มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ตอนนี้ยอด ของ คนเข้ามาชมนะครับ คลิปก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เป็นเพราะเพื่อนๆนะครับ เข้ามาให้ความสนใจนะครับ อยากให้ท่านแอดมินนะทำ คลิปเกี่ยวกับตัวไหนหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมอะไร หรือว่าตอบคำถามเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ หรือว่ามีแท็กติกอะไรดีๆนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาเม้นเข้ามาแชร์ให้คนอื่นเขา ได้รับรู้นะครับ ผู้เล่นคนอื่นเขาอาจจะไม่รู้แท็กติกแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นอะไรที่เป็นเวทีกลางนะครับ ตรงนี้แอดมินยินดีนะครับ เป็นเวทีกลางให้กับเพื่อนๆนะครับ เข้ามาเม้นเข้ามาแชร์ให้กับ คนอื่นๆนะครับ ยินดีนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็มา พบกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ